เหลืออีก2สาวงามนะครับ ซึ่ง 1ใน2นี้จะได้ครองมงกุฎนกยุงทองในตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ประจำปี
ค่ะ
2568 ปรบมือให้กับ2สาวงามของเราด้วยครับ
นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2567 จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาทพร้อมกับมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัล Gift Voucher จากเชียงใหม่เอลิสคลินิกมูลค่า 100,000 บาท Gift Voucher จากคารินเดนทัลคลินิกมูลค่า 140,000 บาท มงกุฎนางสาวเชียงใหม่นะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนกยูงทองสัญลักษณ์แห่งความสง่างามหญิงผู้สูงศักดิ์ ในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ครอบครองเราจะได้ทราบไปพร้อมๆกันค่ะ
และในช่วงนี้นะครับขอเชิญสองสาวงามของเรานะครับ ได้เตรียมพร้อมสำหรับการฟังผลการตัดสินนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 นะครับขอเชิญสองสาวงามของเราก้าวไปที่เวทีด้านหน้าปรบมือกับพวกเธอทั้งสองด้วยครับ หนึ่งท่านในฐานะนางสาวเชียงใหม่คนที่ 72 ของประเทศไทย กับเวทีการประกวดที่เป็นตำนานแห่งความงาม 92 ปี บนเส้นทางแห่งความงาม วินาทีสำคัญนี้ครับ จะมีเพียงแค่หนึ่งท่านได้ครองตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568
ในวาระแห่งการเฉลิมฉลองก้าวสู่ปีที่ 92 ของเวทีการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ตำนานความงามที่เก่าแก่และยาวนานที่สุดในประเทศ จะได้เปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งให้เจิดจรัสเปล่งประกายคุณค่าแห่งความงาม ของการจัดประกวด
รายชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้คือนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 ได้แก่ หมายเลข 22 ครับสิริกัญญา ค้ำคูณยินดีด้วยกับนางสาวเชียงใหม่คนที่ 72 ของประเทศไทย นั่นก็หมายความว่ารองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลข 28 เรือนทองบำรุงครับขอเสียงปรบมือให้กับสิริกัญญา ค้ำคูณนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับสิริกัญญาค้ำคูณปริญญาตรีคณะครุศาสตร์สาขานาฏศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เธอคือเอื้องงามประกายแห่งล้านนานะครับนางสาวเชียงใหม่คนที่ 72 ของประเทศไทยครับ
ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วย ช่วงเวลาที่เธอรอคอยได้สำเร็จแล้วนะคะ สิริกัญญาค้ำคูณกัญญาขอเสียงปรบมือให้กับเธออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับเจ้าของตำแหน่งอันทรงเกียรติของเรานะครับ
ค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านสุภานพงศ์สิทธิถาวรพร้อมทั้งท่านดร.อดิศรสุดดีผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวเชียงใหม่ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือเอ็มกรุ๊ปและแพทย์หญิงแก้วทิพย์นรนิธิวรรณนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2567 ผู้เชิญมงกุฎนะคะจะได้มอบตำแหน่งอันทรงคุณค่านี้ให้กับผู้ที่ครองตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 และนางสาวเชียงใหม่คนที่ 72 ค่ะ
นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2568 จะได้รับมงกุฎนกยูงทองอันทรงคุณค่าขอเสียง